อ่ะสวัสดีครับท่านผู้ชมก็วันนี้จะมาสอนเปลี่ยนภาษา The Sims สอง นะครับเป็นภาษาไทยนะครับนะ ใครยังไม่ได้โหลดก็คลิปสอนลงโหลดอยู่ด้านล่างนะก็ละเอียดละเอียดเลยนะครับอ่ะเริ่มต้นกันเลยนะครับผมก็กดที่ปุ่ม Windows นะครับ จากนั้นพิมพ์คำว่า Registry นะครับ R E G I G I S T R Y นะครับผมเนาะ อ่าก็จะเจอเป็นรูปอย่างนี้นะก็คลิกเข้าไปนะครับ หลังจากนั้นครับผม ให้เราคลิกซ้ายข้างบนตัวนี้ เนาะที่มันเป็นช่องเนี่ยแล้วก็มีตัวหนังสือเนี่ยก็ลบให้หมดเลยนะครับให้เป็นช่องว่างๆอย่างนี้นะครับผม จากนั้นนะครับก็ให้เราทำการ Copy คำสั่งนะคำสั่งตัวนี้ จะอยู่ใต้คลิปนะครับผมคำอธิบายของช่องนะครับนะให้เราทำการคลิกขวานะครับแล้วกด Copy นะครับนะ จากนั้นก็เข้าไปที่โปรแกรมเมื่อกี้ใหม่ทำการคลิกขวาแล้วกด paste หรือว่าวางนะครับ จากนั้นกดปุ่ม enter บนแป้นพิมพ์ของท่านนะครับนะป้าบ เนาะ ก็จะเจอคำว่า อี เอ Games อย่างนี้ นะครับผม ก็อ่าถ้าสมมุติว่ามันมันไม่มีอะไรก็คลิกซ้ายตรงไอ้เครื่องหมายมากกว่าที่ อี เอ Games ก่อนนะครับ จากนั้นก็คลิกเครื่องหมายมากกว่าคลิกซ้ายที่เครื่องหมายมากกว่าที่ The Sims สอง นะครับป้าบ คลิกซ้ายที่ หนึ่งจุดศูนย์ โฟลเดอร์ตัวนี้นะครับ จากนั้นก็ให้เราทำการคลิกขวา ที่ language ตัวนี้ คลิกซ้ายที่ decimal ทศนิยมเนี่ยตัวนี้นะครับนะ ให้ใส่ตัวเลข อืมยี่สิบเอ็ดหรือเปล่าใช่ไหมขอเช็คดูอีกทีนะดูตรงนี้ได้เลยนะครับ decimal นะครับยี่สิบเอ็ด อ่ะอ่า แล้วก็ลองเช็คดูที่ hexadecimal ตัวนี้นะครับนะว่าเป็นสิบห้าหรือเปล่า นะครับ ถ้าเป็นสิบห้าก็โอเคอ่ะเช็คดูอีกรอบ decimal ยี่สิบเอ็ด แล้วก็ hex เนี่ยสิบห้านะครับนะกดโอเค นะครับ แล้วก็ language name นะตัวนี้ทำการคลิกซ้ายหนึ่งรอบคลิกขวาไปที่ modify นะครับ ก็เปลี่ยนเป็นภาษาไทยนะครับเขียนคำว่าไทย T H A I นะครับอย่างนี้นะกดโอเคครับผม อ่า โฟลเดอร์อีกอันหนึ่งที่เราจะต้องทำเหมือนกันก็คือ The Sims สอง Fun with Pets Collection ทำการคลิกซ้ายที่เครื่องหมายมากกว่านะครับนะ แล้วก็คลิกซ้ายที่ปุ่มเอ้ยปุ่มคลิกซ้ายที่โฟลเดอร์ หนึ่งจุดศูนย์ นะครับ เหมือนกันเลยนะครับ language คลิกซ้ายหนึ่งรอบทำการคลิกขวาแล้วก็คลิกซ้ายที่ modify นะครับ ไปที่ decimal นะครับนะ ตัวนี้ ให้พิมพ์คำว่า ยี่สิบเอ็ด นะครับ แล้วก็เช็คดูที่ has เนี่ย มันเป็น สิบห้า หรือเปล่า ถ้าเป็น สิบห้า ก็กดโอเค นะ แล้วก็ language name ก็ modify แล้ว พิมพ์คำว่า Thai นะครับผม อ่ะ ก็คือเสร็จสิ้นละนะครับนะ ก็ไป เปิดเกมเร็วนะครับผมเนาะ อ่ะ ก็ทั้งหมดทั้งมวลนี้ อ่ะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ถ้าใครทำไม่ได้ก็รับทำอยู่ที่ ยี่สิบ บาทนะครับนะ ก็ง่ายๆนะ นี่ถ้าเปลี่ยนภาษาไทยแล้ว มันก็จะขึ้นมาเลยนะครับ ข้างล่างนี้นะ โอเค พบว่าเนื้อหาปรับแต่งถูกเปิดใช้งานณขณะนี้อะไรก็ว่าไปนะครับนะ ก็เปิดใช้งาน นะกดตกลงไปเลยนะครับ ก็จะมีให้เลือกเนาะ เป็นภาษาไทยหมดเลยนะครับนะ ผมบอกเลยว่าภาษาไทย The Sims สอง เนี่ยค่อนข้าง ผมให้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ให้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย ถือว่าดีนะครับนะ เนาะ เนี่ยคลิกเพื่อดูตัวอย่างละแวกเพื่อนบ้าน โอ้ นี่ดีเลยนะครับ ก็เอาเป็นว่าขอให้สนุกแล้วกันกับเกมนะ ส่วนใครยังไม่ได้ลงก็คลิปสอนลงอยู่ด้านล่างเนาะ ขอบคุณสำหรับการรับชม นะครับ แล้วก็ขอให้สนุกกับเกม สวัสดีครับ